วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
นั่นสิเรามาทำอะไรวะ
นั่นดิกูก็สงสัยมึงไม่บอกกูจริงดิ
เอาบอกก็ได้บอกก็ได้เซลซี่จัง
อ่า
ก็นี่ไงวันก่อนเรา list ของเราไปเองแล้วใช่ไหมล่ะว่าเราชอบ waifu ตัวไหนบ้าง เราก็ต้องมาดูของคนทั่วไปบ้างถูกไหมแล้ววิธีการที่เราจะมาดูของคนทั่วไปนะครับ ก็คือเราใช้มาตรฐานมาจากเว็บ myanimelist.net นะครับ ซึ่งเป็นเว็บของต่างประเทศที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอนิเมะและมังงะไว้ใหญ่ลำดับต้นๆเลยนะครับ
แล้วแบบว่าลำดับ favorite ของเว็บเนี่ยมันแตกต่างจากเว็บอื่นยังไงแบบว่าทำไมมันถึงมีความแบบว่าดูน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ย
เว็บอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันก็มีบางเว็บอะที่แบบเฮ้ยคุณจะกดไลค์ตัวละครไหนก็ได้กดไปเรื่อยๆว่าแบบคุณชอบตัวนี้ตัวนี้ก็กดไป แต่ว่าเว็บนี้นะครับ คุณเลือกตัวละครที่คุณชอบที่สุดได้แค่10ตัวเท่านั้นใน list ของคุณ เพราะฉะนั้นปริมาณการกด Favorite ในเว็บนี้เนี่ยลำดับต้นๆจะสูงกว่าลำดับท้ายๆมาก เพราะคนจะแบบเสียดายไม่ยอมกดลำดับท้ายๆแล้วไปกดลำดับต้นๆแทน
เรียกได้ว่าถ้าเกิดมี waifu 11คนนี้ภรรยาคนที่11ก็ต้องถอยเลยนะครับ
เริ่มที่อันดับ 10 ด้วยคะแนน 29,235 Favorite นะครับ คือ Saber จากซีรีส์ Fate Saber เนี่ย โดยรวมอ่ะเขาเป็นอัศวินใช่ไหม พูดถึงเรื่อง character design เขาอ่ะเป็นอัศวินสาวหน้าตาดี ผมบลอนด์เนื่องด้วยเขาแบบมาจากเกมเนาะเขาก็มีหลายชุด มีหลาย costume ซึ่งแตกต่างกันไป และพวกตัวละครจากเกมค่อนข้างมีการออกแบบที่น่าดึงดูดอยู่แล้ว ส่วนนิสัยเขาก็เข้ากับตัวพระเอกชิโร่ได้ค่อนข้างน่าเชียร์น่าอะไรเนาะครับ ก็ไม่แปลกที่เขาจะขึ้นมาถึงอันดับนี้
เรียกได้ว่าถึงดีไซน์จะเท่ๆเนี่ยแต่ว่าก็มีมุมน่ารักก็เลยได้อันดับนี้ไปครองใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ้าวแล้วอันดับ9เนี่ยผมเห็นคะแนนโอ้โห3426คน
พูดเหมือนเยอะนะ มันก็ต่างกันอยู่แค่พันเดียวอะ
พันเดียว <laughs> พูดอย่างเวอร์ต่าง1,000แต่นั่นแหละซึ่งลำดับที่9เนี่ยก็เป็นของ Aisaka Taiga จาก Toradora เขามีดีไงเนี่ยผมแบบว่าเข้าไม่ถึง
อย่างหนึ่งก็คือซีรีส์เนี้ยมีความดังพอสมควรเป็นเรื่องอนิเมะ rom-com ที่ดีอันดับต้นๆเลย แล้วหน้าตาของ Aisaka Taiga เขาเนี่ยออกแบบมาเป็นหน้ากลมๆเล็กๆ แต่แฝงไปด้วยความอันตรายแฝงความห้าวของนางเอกไว้ รวมถึงนิสัยของเธอเนี่ยก็มีความแบบไม่ได้เข้าได้ดีตั้งแต่ต้นแต่เป็นแนวที่ชวนจิ้นมาตั้งแต่ต้นยันจบค่อยๆเห็น character development ไปเรื่อยๆ
เรียกได้ว่า mix and match กับแบบพระเอกของเราเลยนะครับเนี่ยถึงจะตัวเล็กน่ารักแบบนี้แต่ว่าก็ใจกล้าถูกใจหลายๆคนไปเลยทีเดียวเชียว
ก็มาที่ลำดับต่อไปนะครับ อันดับ 8 อยู่ที่เฉียดเฉียดกันเลยครับ 30,748 คน
โอ้โหเรียกได้ว่านำไอสกาของเราไปแค่300คะแนนเท่านั้น
ซึ่งตัวละครเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ คือชิโนบุโอชิโนะจาก Monogatari Series นะครับ
เป็นเพราะเป็นโลลิถูกกฎหมายแน่ๆเลย
นั่นก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ตัว ชิโนบุเนี่ยมีความที่เขาดีไซน์ออกมา มีความเป็นโลลิน่ารักแต่ในความน่ารักนั้นน่ะถ้าดูองค์ประกอบการ character design ดีๆมีส่วนที่แหลมมีส่วนที่คมอยู่หลายส่วน ทั้งฟันทั้งทรงผม แสดงถึงความเป็นแวมไพร์ของนางว่านางเนี่ยอันตรายมีความดุดัน
เรียกได้ว่าออกแบบมาตามทฤษฎีเลยเราก็จะบอกว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันดูเป็นรูปทรงที่อันตรายแล้วคุณมองหน้าชิโนบุเนี่ยสามเหลี่ยมเต็มหน้าเลยแต่ว่าออกแบบมาดูมีความอันตรายแต่ก็มีมุมน่ารักเหมือนกันนะ
แล้วส่วนของนิสัยของชิโนบุเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เนื่องจากตัวเองมีความเป็นแวมไพร์
เรียกได้ว่าเป็นการ mix and match ระหว่างความน่ารักกับความน่ากลัวถึงจะตัวเล็กน่ารักแต่มีความมั่นใจในตัวเองก็เลยแบบว่าเท่แบบ cute ๆเนาะก็ไม่แปลกที่จะขึ้นมาสูงขนาดนี้
ครับผมแล้วอันดับต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 32,099 นะครับ
แน่นอนเลยต้องเป็นรุ่นพี่ Bunny Girl Senpai ของเราอยู่แล้ว Sakurajima Mai ว่าวันนี้เป็นแบบว่า waifu ของผมไงคลิปก่อนเรียกได้ว่าแบบว่าก็ต้องเข้าใจนะว่าเรื่องเนี้ยคุณอ่านชื่อมันก็เป็นเรื่องที่เกิดมาเพื่ออวยรุ่นพี่อยู่แล้วนะก็คือ character ของพระเอกเนี่ยมันจืดไงพอ character พระเอกมันจืดปุ๊บเนี่ยมันก็อวย Bunny Girl Senpai เราเต็มที่เลยแน่นอนดูมีความมั่นใจอาจจะเพราะแบบว่าด้วย background ที่เคยทำอาชีพดาราหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็เลยแบบว่าเป็นคนมีความมั่นใจมีความเท่ๆ cool ๆในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนเรียกได้ว่ามุกนี้เนี่ยขายได้ทุกคนจริงๆจากที่เราเห็นมา2คนก่อนหน้านี้ใช่ไหมเรียกว่ามุกนี้เป็นมุกยอดฮิตเลยดีกว่า
ในส่วนของเรื่อง character design ของ Sakurajima Mai นะครับก็ค่อนข้างเป็นนักเรียนธรรมดา มีคลิปหนีบผมลายกระต่ายหน่อยนึง เพื่อแสดงว่าความเป็น Bunny Girl Senpai ของเรานะครับ และถึงเป็นชุดนักเรียนนะครับ แต่ก็ยังมีความออกแบบที่แบบทั้งชุดเนี่ยใส่เต็มตัวใส่ถุงน่องเต็มขา แสดงความสุภาพเรียบร้อย เป็นการแสดง character อีกแบบหนึ่งว่าเป็นคนที่มั่นๆ ก็ไปลำดับต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ด้วยคะแนนที่มากกว่าประมาณ 900 นะครับ อยู่ที่ 32,938 คน
เป็นใครกันครับเนี่ย
Zero Two อยู่แล้วครับผม Zero Two จากเรื่อง Darling in the FranXX นะครับ
แหมผมจะลืมชื่อเรื่องไปแล้วเนี่ยผมนึกว่าชื่อเรื่องชื่อ Zero Two
แหมสุดยอดไปเลยนางเอกเขาเด่นดังเกินไป เรียกว่าลำดับนี้เป็นต้นไปเนี่ย เริ่มจะมีพวกหน้า anime โปรไฟล์มากขึ้นแล้ว คือในเนื้อเรื่องอ่ะ พระเอกอ่ะก็ไม่เด่นเหมือนกับ Bunny Girl Senpai ถูกไหมล่ะ ทางนางเอกเนี่ยต้องชิงเด่นไว้ในการออกแบบเนื้อเรื่อง ซึ่งนิสัยของนางเนี่ยก็ออกจะแนวแปลกๆแบบเด่นนะครับ ซึ่งดึงโฟกัสของทุกคนที่ดูไปที่นางได้อย่างดีเลยครับ และนอกจากเรื่องนั้นแล้วเรื่องของ character design เนี่ยยังดึงดูดสายตามากไปกว่าเดิมอีก ด้วยการดีไซน์สีชมพูแดงแบบแดงทั้งตัว มีเขามีเงาใต้ตาเป็นสีชมพูที่ดึงดูดความเปรี้ยวความเผ็ดความเด็ดของเธอไว้อยู่ เป็นจุดรวมสายตาได้ดีทีเดียวเลยครับ
ที่ผมเห็นด้วยนะ Zero Two เนี่ยแบบว่าออกแบบมาแบบหน้าตาแบบดูคมเป็นคนมีความมั่นใจอะแบบตาคมอะคุณ แล้วอีกอย่างที่คนเพื่อนๆหลายคนน่าจะชอบคือแบบว่ามีมุมน่ารักอีกละเห็นปะแบบว่าสาวเท่แล้วมีมุมน่ารักอ่ะแล้วแบบต่อที่อันดับต่อไปดีกว่า คนนี้นี่เรียกได้ว่าคะแนนนำ Zero Two มา 4,000 เลยนะเนี่ย 36,000 1,992 คะแนน
Megumin นะครับจาก Konosuba เซไกอะไรก็ว่าไปนะครับเรื่องมันยาวเหลือเกินก็ Megumin นะครับก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมชอบที่สุดเหมือนกันนะครับเนื่องจาก Konosuba เนี่ยค่อนข้างจะแต่งให้ทุกตัวละครดู cliché ที่สุดนะครับดูตรงสิ่งที่ตัวละครแนวนี้เป็นดังนั้น Megumin จะออกแบบให้แบบรวมความเป็นแม่มดทั้งหมดไว้ในตัวเดียวอยู่ในนี้นะครับก็คือมีผ้าคลุมมีหมวกแหลมๆหมวกแม่มดมีคาถาวิเศษครบเลยครับซึ่งตาม Megumin เองเนี่ยก็ออกแบบเป็นสีแดงเป็นสีที่แสดงถึงระเบิดนะครับแล้วก็มีผ้าปิดตาแล้วก็ผ้าพันขาที่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยผ้าพันอยู่ตามอุปกรณ์ต่างๆแสดงถึงความเบียวของเธอนะครับ
ที่ Megumin เนี่ยแบบว่า FC เขาเยอะเนี่ยผมมองว่าเป็นด้วยนิสัยเขาด้วยคือ Megumin เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าจริงใจพยายามในสิ่งที่ชอบชีวิตนี้ฉันชอบเวทระเบิดฉันก็จะเรียนแต่เวทระเบิดมุ่งมั่นให้เวทระเบิดอย่างเต็มที่ก็น่าจะแบบว่าเป็นชีวิตที่หลายๆคนในชีวิตจริงเนี่ยน่าจะแบบว่าใฝ่ฝันเนาะเราอาจจะทำไม่ได้ไง Megumin ก็เลยแบบว่าเป็นสิ่งที่เราใฝ่หาหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันอันนี้เป็นไอเดียผมเฉยๆนะ
ลำดับ4เนี่ยอยู่ที่ 37,365
โอ้โหเรียกได้ว่านำ Megumin มาแค่300คะแนนเท่านั้น
Senjougahara Hitagi จากเรื่อง Monogatari Series ครับต้องยอมรับเลยนะเนี่ยว่าเรื่องโมโนกาตาริเนี่ยฮา Rem พระเอกเนี่ยเขาออกแบบตัวละครมาได้แบบน่าดึงดูดทุกตัวเลยครับแต่ทำไมตัวของ Senjougahara ถึงขึ้นมาอยู่อันดับ
ในมุมมองผมนะผมมองว่าอันหนึ่งดีไซน์เซนโจเนี่ยดีไซน์ชัดเจนเลยแบบว่าเป็นสาวมั่นๆใช่ไหมถ้าคุณแบบว่าเทียบกับคนอื่นอย่างเงี้ยผมว่าเซนโจเนี่ยที่คนชอบเนี่ยเป็นเพราะเซนโจมีความแบบว่าจริงใจอะถึงปากเธอจะร้ายแบบว่าแซะไปทั่วแต่ว่าลึกๆแล้วเธอก็แบบว่าเป็นห่วงทุกคนเรียกได้ว่าปากไม่ตรงกับใจเออเป็นซึนเดเระสายยันเดเระเป็นแบบว่าซึนผสมยันไงเป็น character ที่ขายได้แล้วคุณนะว่า character design ของคุณเซนโจมีอะไรแบบพิเศษไหม
คือในส่วนของตัวการออกแบบของ Senjougahara นะครับมีตาที่ค่อนข้างกลมแต่ว่ามีขอบตาที่เข้าเหลี่ยมเข้าล็อกพอดีซึ่งมันจะไม่ใช่ตาของตัวละครที่หน่อมแนมแต่เป็นตาของตัวละครที่จริงจังขึ้นมาในระดับหนึ่ง เราเข้าสู่ top 3 อยู่แล้วนี่ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้อันดับ3อยู่ที่ 42,687 Favorite นะครับเป็นตัวละครที่ชื่อว่า Rem จาก Re:Zero นะครับว่าแต่เขาเป็นใคร Rem เป็นใครอ่ะ
คุณแม่งแย่ว่ะ
ได้เลยครับก็คือนางเอกของ Re:Zero ของเรานี่นะครับ
โอ้โหนางเอกสุดยอดไปเลยครับ
มันก็ขัดกูหน่อยดีเอมิเลียนางเอกไอ้สัส
เอาเหรอเอาเหรอของคุณต้องขัดใช่ไหม
Rem นะครับเรียกได้ว่า character design ยืนหนึ่งเลยครับออกแบบทุกส่วนกลมนุ่มฟูไปหมดเลยครับหัวกลมทรงผมกลมตากลมแก้มกลมชุด maid ก็
แล้วไอ้สองลูก
ฮะ
ไอ้สองลูกนั้นน่ะกลมไหม
กลมครับ
หมายถึงลูกตา
ใช่ใช่ใช่ปากก็กลม
สำหรับผมนะผมว่า Rem เป็นตัวละครที่แบบว่าออกแบบในแนวคิดของแบบว่าแฟนสาวมาตรฐานนะสุภาพเรียบร้อยน่ารักทำอาหารเก่งแบบเป็นแบบว่า waifu ในอุดมคติอ่ะเอออันนี้คือแบบนิสัย Rem นะ
ใช่ต่อกันดีกว่าอันดับสามเราลืมไปแล้วว่าใครใครวะอันดับสาม
มาต่อกันที่อันดับที่สองไหมอันดับสองเนี่ยคะแนนขึ้นมา6,000คะแนนเลยอยู่ที่ 6,642 คะแนน เรียกว่าหล่อเท่คนเลยกันเลยทีเดียวนะครับคนนี้ Mikasa Ackerman จาก Attack on Titan
ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับที่สังเกตได้ก็คือเรื่อง Attack on Titan เนี่ยดังครับ ดังมากๆครับทำให้คนติดตามนางเอกต้องเยอะมากๆอยู่แล้วครับเป็นพื้นฐาน แต่ว่ามันก็มีสิ่งอื่นนะครับ อย่างเช่นนิสัยของ Mikasa ที่มีความจริงใจมีความรักจริงต่อเอเรน ซึ่งถ้าเกิดคุณดูอนิเมะถึงตอนล่าสุดนะครับ ถึงเขาจะบอกว่า เฮ้ย มันเป็นนิสัยของชาวแอคเคอร์แมนหรือเปล่า แต่ว่า Mikasa สุดท้ายแล้วก็พิสูจน์ตัวเองได้นะครับว่ามันเป็นความรักต่อเอเรนจริงในเรื่องของการออกแบบนะ จริงๆเขาเป็นสาวมั่นเนาะเป็นสาวชาตรีสมชาติทหารคือซิกแพคเป็นมัดๆหล่อเท่สุดๆไปเลย เห็นแล้วหนุ่มก็กรี๊ดสาวก็กรี๊ดการออกแบบที่แบบเอ้ยมีความแข็งแรงดุดันเพราะว่าเป็นตัวละครที่สู้รบเก่งเนาะแต่ว่าโครงหน้าในส่วนของใบหน้ายังมีความน่ารักมีการ express ความรู้สึกอยู่ แม้ว่าส่วนใหญ่ความรู้สึกของ Mikasa จะมีแค่คำเดียวก็ตาม
เอเลน
เอเรน
เอเลน
เอเรน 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 เป็นไรวะเนี่ย
อันต่อไปเนี่ย 57,427 คะแนนพูดเลยว่าคะแนนนำห่างถึง 9,000 คะแนนเลยทีเดียว โอ้โห โคตรโหด Makise
คริสติน่า
คูริสึครับผม
だからティーナってつけるな。
เรียกได้ว่าคนนี้เนี่ยแน่นอนว่าต้องโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับทุกคน คือสำหรับผมเนี่ยโหเรื่องดีไซน์เนี่ยนะ มันเป็นดีไซน์ที่แบบว่าดีไซน์มาให้เข้ากับพระเอกได้คุณพระเอกเป็นนักวิทยาศาสตร์สุดเบียวใช่ไหมแบบว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ปลอม
เอ้ยอย่าว่าเขาไปเขาก็คิดค้นพื้นฐานการเดินทางข้ามเวลาได้ด้วยไมโครเวฟแล้วก็กล้วยเลยนะเว้ย
แต่สำหรับ Makise เนี่ยด้วยความที่แบบว่าเขาดีไซน์มาให้เป็นว่าเป็นตัวละครนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าถึงง่ายมากถ้าเทียบกับอนิเมะเรื่องอื่นเสื้อผ้าก็แบบว่าใส่กางเกงขาสั้นใส่เลกกิ้งใช่ไหมใส่เสื้อเชิ้ตด้านในแล้วก็ใส่แบบแจ็คเก็ตแค่ประบ่าและด้วย character นักวิทยาศาสตร์นี่แหละที่แบบทำให้ Makise เนี่ยมันแบบว่ามีความพิเศษที่แบบว่าตัวอื่นอาจจะไม่มีคือ Makise เนี่ยเป็นคนที่มีความช่างสังเกตแล้วก็ใส่ใจผู้อื่นเรียกว่าเป็นสมบัติของนักวิทยาศาสตร์เลยเราก็คงอยากให้มีใครบางคนมาใส่ใจเราเนาะเราเปลี่ยนไปนิดนึงก็แบบว่าเอ้ยนายแบบว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่ามันก็จะแบบรู้สึกว่าเขาแบบดูเป็นคนที่แบบว่าใส่ใจรายละเอียดสนใจเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่า character จุดเนี้ยของ Makise อะเรียกได้ว่าเป็น character ที่แบบเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้นะเอาก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ10อันดับของวันนี้
ซึ่งก็ถ้าเกิดเราดูๆกันเนี่ย เราก็จะสังเกตได้อย่างหนึ่งเนาะตัวละครส่วนใหญ่ที่มีคนชอบเยอะในเว็บนี้เนี่ย จะเป็นตัวละครที่มีความเป็นซึนเดเระเรียกว่าแทบจะไม่มีตัวไหนใน list นี้เลยที่จะเก็บตัวขาดความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าตัวส่วนใหญ่เลยนะเป็นตัวละครที่แบบว่าเท่มีความมั่นใจในตัวเองแต่ว่ามีมุมน่ารักก็เรียกได้ว่าเป็นแค่ความเห็นของพวกเรานะ
คิดเห็นแตกต่างอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ เราทำช่องนี้มาเพื่อพูดคุยกันอยู่แล้ว
อ่านทุกเม้นต์อ่านทุกเม้นต์ถ้ามีเม้นต์มานะ